ไอ้พี่น้องมึงเนี่ยมึงเนี่ย กินแห้งครับพี่น้องเอ้ย
ไอ้พี่น้องครับพี่น้องเอ้ยเรื่องเลยครับพี่น้องครับ
เรื่องหุยเลย
ตรงงานไหมครับพี่น้อง
โอ้ยสองโลครับพี่น้อง
เหลืองอีหุย
เหลืองหุยโอ้ยเหลืองปลาขมิ้น สวัสดีครับพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนครับมื้อนี้ผมกับเติงเซิงเติงเซิงมาพบพี่มาพอพี่น้องอีกคือเอาคือเดิมเนาะมื้อนี้พาพี่น้องมา วานแหครับวานแหสาห่างเนาะครับหลังจากที่ น้ำแกงเขามาเนาะครับ
ครับผมน้ำแกงเขามาครับกำลังบกลงครับพี่น้อง
น้ำแกงเขามานะครับกำลังบกลงเนาะพี่น้อง
เลยมากันมาหากินครับพี่น้อง นี่ครับน้ำปลาร้าครับ
นี่ครับ มากับทีมงานครับ
นี่มาไงครับอยู่กับเซียนบัวครับผมเซียนบัวครับเซียนบัวได้ครับผม นี่ครับมาครับไอ้แหแหกูแต่ครับพี่น้องนี่ครับ
ตบมือตบมือตบมือ
แหมันครับพี่น้องแหมัน
มาหากินครับพี่น้อง
แหมันนี่นี่ วานมาบวกหนึ่งเราบ่จะได้พ่อตู้ครับเดี๋ยวแต่กับปู
อันนี้จะมาลอกบอกไว้นะพี่น้องเนาะ
จะมาลองบวกไหมครับ
ครับผมคอยไปรับส้มกันได้พี่น้องไปครับผม ไป
เอาครับมาเบิงหมายนี่เนาะหลังจากที่เราได้ว่านมาแล้ว อ่า
เอ้า
สองสาเนาะพี่น้อง
เอาว่าโทรศัพท์นี่เอาไปหัน
นี่ครับมาเบิงหมายนี่กันเนาะครับเนาะพี่น้อง
ผมที่สร้างมาเนี่ย
นี่ครับอยู่กับเสี้ยนหนูครับเบ้าหนู
มาครับกองทุกปอครับวันนี้ครับวันนี้ครับทุกคนครับพี่น้อง
ร้านคนเก่าครับสวัสดีครับ อ่าอันนี้ก็เฮียฟุกครับ
ครับผมวันนี้พามาหากินครับพี่น้องหากิน ปลาครับ
มึงบอกบอกคนกันแน่นี่
ปลาสางห้างครับพี่น้อง เซียนเพิ่งกำลังสิบอกเจ้าที่เจ้าทางมันนะครับ วันนี้วันครับพี่น้อง
สถานีพี่ใต้พี่ใต้อยู่เลยพี่น้อง
จะมีอยู่น่ะมันลงดิมันก็จะมีอยู่ดิ
เพราะว่าสถานีมีเพียครับว่า
เปิดก็ว่าพี่ต่อนะ เอา
อ่าถ้าเบิ้งน้ำกันครับพี่น้องนี่ครับ เบาบัวไล่กำลังขึ้นแหนะครับเนาะ กำลังขึ้นแหกำลังสิร่องวานเมืองสานี่เนาะพี่น้อง
นี่ก็บอกไปทาง
เป็นจะไร
ไรจะไปทางพุ่น
จบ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 
สิมานบอสานี่สาห่างนะครับพี่น้อง
เห็นบ่จบจบก็เป็นยังไงหน่อย
เออเส้นดวง
อันนี้ก็เบาดวงครับ
สีกอันนี้ออกสีสลากมันออกย่ามนั้นย่ามนั้นทายได้แต่ว่าสีสลากมันออกเป็น
เอากลางเลยบ่
เอ้านี่เม็ดเม็ดนั่น เอาเส้นหลวงเอ้าหอดบ่ เอ้าเซียน
มาขนาดนี้นะครับ
โอ้
โอ้
ย
ย
เป็นเลี้ยงเว้ยยังมันมา
เป็นแล้วมันแตกสองคนแล้วเป็นแล้วมันสิแตก
เอาก่อน
งมมึงงมมึง
ผมเนาะ
ผมเลยงาใหม่คือหลายเลยพี่น้อง
ไปไงเขา
พี่น้องเลย ครับกำลังเน็กเน็กตีนแหครับพี่น้อง
อู้มาใหม่
เน็กไว้เน็กไว้เอาให้อยู่ให้อยู่ สาห่างกลางป่าครับพี่น้อง
กำลังเน็กตีนแหครับพี่น้อง
งาใหม่ไร
ทำที่ให้ครับพี่น้อง
เป็นยังไงเด้อสิลม
เปิดออกนะแต่แนะนำไทยแนะนำก็ได้
นี่ตึกตึกตักตักบ่ครับทางล่างเป็นจะได
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปจะไปคัน
ทางนี้เขาก็เอาขึ้นแล้วครับเซียนบ่ไรครับ
มีแต่กระปูครับพี่น้อง
มีแต่กระปูครับป้าบ่ได้ครับได้แต่กระปู นี่ครับกระปู
แต่กระปูครับ
ปูได้สามตัวสี่ตัวแล้วครับ เป็นกำลังปลดเอากระปูครับ
โอ้
โอ้ยถ้าพวกเขาได้ป้าครับ
พี่น้องพี่น้องนะครับพี่น้อง ก็มาลูกมาลูก
ปลาเลย
ป้านะครับ ป่ายังมูป่าที่นี่หรอคือ
ทิ้งทิ้ง
โอ้พี่น้อง
หาข้อเราบ่หาข้อเราบ่
ยังครับยัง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 มันมันสูงมันสูงยังครับ โอ้พี่น้อง ปลานิ่นตัวนี้พี่น้อง โอ้
โอ้
เป็นปลานิ่นไงครับพี่น้อง
วันนี้มันขังว่าจะไทยวะลูกมาขังในซ้ายนี่ได้วะ
รู้มันจากกระ
โอ้ครับพี่น้องใส่นี่ครับพี่น้อง โอ้ยังยังทันตายนะครับพี่น้อง ครับหนึ่ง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 คะแนนครับผม นี่ครับปลานินครับ นะครับเอาใส่คู่นะครับพี่น้อง
หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้มแล้วครับ
แล้ววันนี้
เอาละครับโอ้ยห้องท่องแล้วพี่น้อง
ปลาดุกปลาเดียว คือมีคนโตอ่ะ
ปลานี่เป็นตามีแต่ไหน
ปลานี่เป็นตามีปลาดุกไงพี่น้องหาปลาตะปัวอยู่
ปีนั้นก็ เมื่อวานนี้เดี๋ยวเอาเอาไปแล้วได้ปลาดุกปีนั้น
ไปตั้งมันอยู่ที่บ่
ได้ได้ครับเชียนมันมาสู้เลยบ่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวจะกระปูครับ
บ่
โมมัน
กลัวเสียแต้ม เต็ม
มาวันเองกัน
เชียนไงมัน
มันยินไม่ทำเลย
ไม่ไงที
ไล่มันวานตัวนะครับวานหนึ่งครับ
มึงอยู่ต่อมึงบ่อนเนี่ย
ตรงนี้มันขึ้นมาหันนะครับวาน
มึงบ่อนจะกั้งน้อง กูจริงกูให้มึงวันหลังเมื่อวาน
นี่ นี่นี่วัน
นี่วะ มันมาถึงบ่ ประเด็นอยู่ไปออกมาดิ
ไปเต้นเหรอ อยู่แถวๆนี้ละ
ไม่เหลือ
เอามันก็ตายเลย
ถูกไปสักกลางหูกูอยู่บ้าน ยังเราฟัง
มาลุ้นกันพี่
วันนี้อีใส่อีกอ่ะ
ฝุ่นเลย
หายไปเดี๋ยวเพียบเลย
เงี้ยเงี้ยกันนี่ หลายยังเว้ย หลายไปตะบัวนี่เว้ย
เนี่ยวันนี้มันไปสักกลางอยู่ทั้งวันน้องๆกูจะเตือนนะ
โอ้ถึงก่อน
จะไปทำไปสักกลาง เอาเอาไปยิงไปสักกลาง
จับยาวเดียว
นี่บ่
ไหนได้มั้ง โอ้โหนี่ครับนี่อยู่อยู่
อยู่
อยู่ครับอยู่ อ่า
เตรียมครับมีเตรียมมีเตรียม
คิดว่าน่าจะมีอยู่นะ พอมันฝุ่นดับดับดับอยู่
เอาละครับเตรียมนึงครับ
พลาดครับเตรียมเรียก
เตรียมเรียกโอ้ปลาดุกครับปลาดุก
มือเมียงามเลย
เอาคู่บ่เอาเอาเอาคู่ไปเอาคู่ไป
โอ้ใส่สวยครับ
เงี้ยมันเลยเด้อ
ใส่สวยครับ
ปูก็ได้ได้พี่น้องกับปู
นี่ครับอีปูเนาะ
มือก็จะได้เหรอ
นี่ครับ โอ้โอ้
อย่ามันโดดออกจากคู่ได้พี่น้อง
ชิลลงชิลลงพอพอพอเดี๋ยวไปยังไปสิมา
โอ้บอกว่าป้าสาเขาเลี้ยวมึงเจอตัวบังงาม
ปลาคือปลาเลี้ยงพี่น้อง
เมียนป้าคือปลาเหลียงจักสาไปดอกบ่หูเลย ก็อยู่ประกาศบ่บูมือเลี้ยง
ถึงเบิดเตี้ยมันก็ไล่ออกที่เรา ทางซ้าย
บุรอดแท้ละมึงมันเป็นรีบ่เป็นตีหันหัวโตเลย
เย็ด มึงจ้าปฏิกู
ปีนะครับโซลวง เอาละครับ เบาลวงมา
ไม่เงี้ยนั่นไม่เงี้ยนั่นเว้ยเอาขึ้นไปยังไงเงี้ยไปเห็นอยู่เว้ย
ไปเห็นแล้วเพื่อนก็
เอาไหลให้กันไปเลย โอ้ยพี่น้องหมานี่เดียวครับ
โอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่เลี้ยงหุยเลยโอ้เลี้ยงหุยครับพี่น้อง
หมาเนี่ยครับพี่น้อง
นี่ครับ ปลาดุกเลี้ยงหุยพี่น้อง
เลี้ยงหุยนะครับตัวใหญ่เงี้ยครับ
จริงเหรอ ได้การครับมื้อนี้ ไม้สาห่างของเฮากลางป่า เอ้ยได้การ
แม่สาห่างปลาดุกตาบอดครับพี่น้อง
ไป
ไอ้พี่น้องเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ย
กินแห้งครับพี่น้องเอ้ย
ไอ้พี่น้องเบิ่งเนี่ย
ครับพี่น้องเอ้ยเรื่องนี้ครับพี่น้องครับ
เรื่องหุยเลย
ตรงงานไหมครับพี่น้อง
มากับปูนี่ปูนะ
ผมผมเป็นป้าเลี้ยงเขารีบอกครับ สามผมเป็นป้าเลี้ยงไว้ลีให้ได้ดอกมันก็จะโตงามเถอะ
มันกินหัวอาหารสูตรสิบหกสิบหกแปดว่ามันโตมันก็เหลืองแต่ว่า
ตัวเลยพี่น้องเรื่องคุยเลยครับ
เสร็จแล้วบ่หนูเอาพญาวันเฮียนี่เส้นบ่เลยพอเด้ เพราะว่ามันจะสิวันหมานวะมันจะถือ
ปากที่บ่โป่งบ่พี่น้อง
เขาเครื่องหมอพ่ออยู่
นี่จะปวดเชียวอยู่
เอาอัดอยู่บนกล่อง
เดี๋ยวเราครับยังไปฟักแก้วเดี๋ยว
อ่าครับตอนนี้ก็กำลังสิซุ่มเนี้ยครับซุ่มเนี้ยในน้องเอ้ยในวันนั้นสาสาฮะ
เอาละครับส่งสัญญาณกันแล้วสิวันเฮียซุ่มครับ เอาทะลุน้ำกันพี่น้อง สองเสียนมันลงแหพร้อมกันสิเป็นไง <coughs> ต่อไปไปการงมครับ เพราะว่านิกตีนแหไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันสิออกเพราะว่า
ว้ายเย็นแห้งหนัก
ไม่ได้ โอ้มันยังไง
สาห่างกันสิแล้วเนาะพี่น้องเนาะไม่ก็สิไหลธรรมดาครับแม่นบ่ครับเซียน
เนียนครับเนียน เนียนครับ
น้ำแกงมามันก็สิเข้ามาในสานี่เด้อครับมันก็สิไหลเข้าสานี่นะครับไหลเข้าสาบ้านป่ามันก็สิมาในน้ำแกงมันก็สิแล่นลงสาเนาะครับเนาะ
เนียนครับออกบ่ทันครับ
มันออกบ่ทัน
นี่นำบ่ทันครับ
น้ำแกงลงมันออกบ่ทันนะครับมันก็สิอยู่ขังอยู่ในสานะครับเป็นสาห่างกลางป่าเด้อครับพี่น้องนี่ครับ
เหยียบถือเลย
เอาครับเบาเฟียมมาเหยียบถือแล้วครับ
แต่แต่ก็เหยียบถืออย่ามันดิ่นมันตีนน่ะ ถืออยู่ครับเอ้ยถืออยู่ครับถืออยู่
เอาละครับรุ่นน้ำกันครับปลายัง
บ่ฮู้ครับ
เอารุ่นน้ำกัน เอาครับ บ่าวหนูเซ็กเศร้าครับ
ป้าดุกครับ
ปลาดุกปลาดุก
เหยียบถือว่าหันพอดีเลยครับ
โอ้ยสองโลครับพี่น้อง
เหลือง
เหลืองหุยโอ้ยเหลืองปลาขมิ้น เออให้ก็ปรากฏเนาะ
อืม
ปุ้ยปุ้ยปุ้ย
อุ้ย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 
ปลาอีเดียวพี่น้องเอ้ยยังวะ
หางเงียงมาครับหางเงียงมา
บ่ได้ครับพี่น้อง บ่ยังมันกินครับไม่ได้บ่ถือครับ
เอาละครับทีมงานเฮา
บ่หลายอยู่ปีกายครับ
เสียนฟูกว่าปีนี้บ่ไรคือปีไก่ว่าซั่น
เหยียบถือเลยครับหันเหยียบถือก็เต็มที่เลยครับ
ปีไก่ปีไก่ปีไก่สาเดียวนี่ เสียนฟูกว่านี่หาเมื่อสองกระสอบเพิ่นว่า
เอารถตู้ขวดนะครับมาเอาไปที่นั่น
เอาซอยกัน ปนแหนะครับ เนื่องจากไม่
เนี่ยขาดทุน
สุกหรอ
ที่นี่เขาคนลืมมือคนเก็บหาลงน้ำ
ครับผม เอาให้เสียหนูเพิ่นเนี่ยครับเพิ่นอยากลองมึง
ครับบ่าวหนูกำลังสิ sample ครับฝีมือสิเป็นจังไดนี่สิคือเก่าบ่ เพิ่นว่าเวลาเพิ่นหมานเพิ่นว่า
นี่ครับ
บักหยังครับนี่
บอกคุยลิงครับ
โอ้ยลิงภาษาไทยก็เอิ้นบักหยังครับ
บ่ฮู้กันครับ ฮู้แต่ภาษาลาวครับ ภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นว่า มาคุยลิง
มาคุยลิงครับ
บอกคุยลิงครับ กินได้ครับกินได้
รสชาติมันเป็นจังไดครับ
หวานหวานครับ
หวานๆเนาะ
นั่นครับ หวานหวาน
โมมลึด โมมลึดเพิ่นว่า
แซ่บแซ่บมันสุดยอด
เอาละครับเป็นเรื่องสีบ้านครับไปเล่น
เอาไปเบิ่งไปเบิ่งอันนี้ เสี้ยนฟูกับ เสี้ยนหมูครับ เป็นจังได
เอางาใหม่ออกให้ก็ได้งาใหม่มา
โอ้ เสี้ยนหนูว่าสุดยอดครับว่านแรกนะครับโอ้สุดยอดว่านแหสวยครับ เฮ้ยเพิ่นว่าสองโลเท่ ว่านนี่สองโลเพิ่นว่า เพิ่นบ่คือไผเพิ่นหมานแห้งเพิ่นว่า
อย่างครับมัน
เอาละครับทีมงานหากินหัวปากของเฮากำลังงม แหครับ
ไปขึ้นตะปุ่นด้วยนี่ป่ะ
ถือว่าถือว่าเหยียบตีนแหไว้
นะครับเดี๋ยวครับจะให้ให้ให้ตรวจสอบบ้างครับ
ข้างล่างนี่ข้างล่างอันนี้สาห่างไว้นี่บ่บ่ลุมนะครับบ่ลุม
เป็นตายหมดเลย
เอาละครับ เอาละครับเบาเฟียมมา ถือถือปลานิ่นครับเบาเฟียมมา เหยียบถือปลานิ่นครับวัน
หาคอเลยครับหาคอเลยหาคอเลย
หาข้อหาข้อหาข้อเลย เขาได้หาข้อเลย
ขอพ่อบอกขอพ่อ
เขาเลยใส่พ่อใส่พ่อไปเอาไป
เอาพ่อแล้วครับ
เอาไปไปไป
หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
จับไปเลย
ไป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 
โอ้ยเลย
ไปไปไป
เหยียบแห
เดี๋ยวเกี่ยว
โอ้ดีดีแท้ดีแท้พี่น้องโอ้สุดยอดเลย
หาคอครับหาคอ
ดีแท้ดีแท้เหยียบแห
อย่าไปก้อนมันที่มีอีกอยู่
ไปไป ไปเลย ไปไปจับอยู่ในมือนี่ละ
เนี่ยของเนี่ย
โอ้ยโอ้ยพี่น้องเมื่อกี้เราโอ้ย
ขาบด้างเลยครับขาบด้างเลย มึงครับขาบด้างเลยครับ
สาบด่างเลย
ขาบด้างนี่
ได้เลยครับแต้มหนึ่ง
ขาบด้างเลยครับพี่น้องเออ
หักคอเลยหักคอเลย
เอาข้อจุดใต้ผมเพียมยองจุดใต้
โอ้ยบ่บ่ให้
เมียนวะ
มันอยู่ในแหบ่เดี๋ยวนี้
นี่เงี้ยนี่ล่ะ
กูสู้กูสั่นเว้ย
แล้วคือมัน
มันบ่มีแห้งบ่ป้าก็ได้
เดี๋ยวทางไหนเดี๋ยวมัน
อย่าเหยียบอย่าเหยียบ
เอาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยดิ้งมาหลุด
เนี่ยมันวะอยู่เนาะ ทำให้เป็นนะที่ตั้ง
เอาขึ้นมาจับอยู่บ้าน
ถือครับพี่น้องถือถือถือโอ้ยเมื่อกี้เราคุณ
เฮ้ยพี่น้องโอ้ยโอ้ยพี่น้องโอ้ย
เมื่อกี้เรา
เรียบร้อยเลยวันนี้
โอ้ยหมดแล้ว
ครับนี่ครับหนึ่งหนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้มครับ
ครับโอ้ย โอ้ย
เอ๊ะตัวใหญ่ครับพี่น้องตัวใหญ่ครับ
เย็นเลยเย็นเลย
มาแล้วครับมาแล้วครับ
วายุวายุยังมาซื้อตีผมหันข้างล่าง เดี๋ยวเลยพี่น้อง
หนึ่งได้
เออเหลืองอำลาเลย
นี่ครับอีกหนึ่งแต้มครับพี่น้อง ไปครับเปิดลงขึ้นก่อนครับ บอลดูปอมึงเห็นบอลมึงแต้มมาได้นี่มึงแต้มใหญ่ได้นี่ แต้มใหญ่ได้นี่ เป็นไง
สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดี เอฟ ซี อีสานม่วนกุ๊บทุกคนนะครับเนี่ย ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ เอฟ ซี นี่ทีมงานนี่หากินบ่ว่าปากเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับผมโอ้ยสุดยอดสุดยอดครับพี่น้องนี่ครับบาบูไลครับนี่บาบูไลตัวเป็นๆครับโอ้โห น่ารักจริงๆครับนี่ครับโอ้โหโอ้โหเมื่อยด้วยครับพี่น้องไล่ตาพร้อม
นี่พี่น้องมื้อนี้ผลงานเฮาเลยซ้ำนี่ละ ครับ น้องปูครับน้องปู ครับน้องปู เฮาก็สิมาเฮ็ดเมนู ย่างปลานิลครับ หลามปลาดุกนะครับ ผลการผลลัพธ์สิออกเป็นจังไดไปไปเบิ่งกันครับ
เดี๋ยวเอาตะไคร้ยัดก่อนบ่ยัดตะไคร้บ่นี่
ยัดอยู่ได้แล้วไปจะไข่
เอาไปยัด เกลือครับ
เอาอะไร
ไปไป
ไปบ่เยอะก่อนแล้วมึง
โอ้นี่บ่เขาเฮ็ดจังซี่บ่ว่าสิ
เอาใส่มันไว้นะเอาใส่ไปนี่ไว้ได้สีเป็นตัวประกฏ นี่เจ้าถิ่น
ที่แตกรีบเลย
เอามาเบิ่งเสี้ยนหนูครับเสี้ยนหนูเพิ่นอันนี้เฮ็ดปลานิ่นเนาะอ่าเสี้ยนหนูเฮ็ดหยังครับ
ปลาสูบอะไรอย่างนั้นตี
ใส่ขี้ปลานิ่นครับผม
อ่าสิเมนูนี่เฮ็ดหยังครับเมนูนี่
สิเผาครับผม
เผาเผาปลาเนาะ
ครับ
เผาปลานิ่น
เอาไปต้มไหม
เบาเรื่อง
ห้องขี้มัน
ครับผม
อันนี้เฮ็ดหยังเฮ็ดเมนูใด
เสียบปลานินครับ ย่างโอ้ยเสียบปลาดุกครับเสียบปลาดุก ย่างย่างปลาดุกครับ
อย่างปลาดุกเนาะ
แม่นครับ
โอ้สิมักแซ่บๆเลยแม่นบ่
แม่นครับ
สูตรอ่าอันนี้ทีมงานหากินบ่พอปลาเนาะ
ครับผม
เอ้ากินข้าวนำกันครับกินข้าวปลาครับมื้อนี้ ริมริมสระไม้ที่เฮาได้ปลาเนาะครับนี่ครับ
ยังเข้าไปครับ
เอาเศร้า
อันนี้ก็เขาเที่ยงเขาเศร้าเขาเลี้ยงเขาผู้ละคนเนาะครับเนาะ
เดี๋ยว
แต่ละคนว่ากันไป
บ่ยัดตะไคร้บ่นี่
อย่าดู
ไปลงไป ทำไม
ทำไมก็บ่ไปเยอะก่อนแล้วมึง
ไปลงไป โอ้นี่บ่เขาเฮ็ดจังซี่บ่เขาใส่ขี้มัน อุ้ยไข่เว้ย
ไข่อยู่ดิ
มัน มันมันดิ
สีเป็นตัวประกฏ
ถิ่มไว้เนี่ย
นี่เจ้าถิ่น
เด็กกล่อง
สีเป็นตัวประกฏมาได้ไหมมองน้ำไรน่ะ
อันนี้มันมีอยู่ตุน
เขาใส่ขี้เด้สันเขาใส่ขี้เด้
ครับชื่อครับวันนี้ครับ
มาดูเขาใส่
หากินปลาโคครับวันนี้ครับ
เขาใส่ขี้อะไร
ใช่ก็สอดพี่ด้วย
มันก็ปาดคอกัน
ร้อยแปดสิบ
เอาละครับ ตอนนี้มาเบิ่งวิธีการหลามเนาะพี่น้องเนาะห่อสีหลามอันนี้ห่อสีหลามปลาครับ
เครื่องเขาก็ได้ปรุงไว้เรียบร้อย
นี่ครับบ่าวบัวก็ได้อันนี้เตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยเนาะ นี่ครับ บ่าวบัวได้ เอาเครื่องออกใส่ปลานะครับเนาะเขากำลังสีหลามปลาครับพี่น้อง
มีที่มันจะได้ อยากคิดเลย
เขามาไทยก่อน
ไอ้ไทยยังก็ไทยป่าอยู่
เขาไทยจนเหลือก็จะค่อยเขามาไทยที่นี่นะ
ซื้อกบ
นี่นะครับเนาะวิธีการใส่หลามเอ้ย
เขาว่าไรติดหัวครับ
บ่าวบัวไรบอกว่าอันนี้ปลาดุกเขาอะไรครับมันตัวใหญ่มันติดหัวมันครับ
เขาว่าไรครับติดหัว
เอ้ยเรียบร้อยดังปลุก เสียงดีครับ
มีดมีดเสียเลยครับ มักแล้ว
นักแหละครับ
นี่ครับวิธีการเนาะเอาไอ้ใส่ตะไคร้ปิดอันนี้ บังหลามเขาเนาะ
ครับผม
ปิดในไผ่เขาครับ ปิดตั้งหัวนี่ครับพี่น้อง
เออเขียนตตกแล้วเว้ย
เอาละครับ ตอนนี้เฮาก็ลองล้ามปลากับหุงเขาเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับล้ามปลากะสิบังยังไงนะครับเนาะ อ่าเขาเขาที่เฮาอันนี้หุงใส่ไม้ไผ่ก็สิเป็นบังหน่อยนะครับเนาะพี่น้องเนาะ
ตาทีโค้งนึงบอก โอ้ยแมงวันไหม
เงียบเงียบ
บ้านนะนะ
ว้าบาข้ากล้วยมึงเห็นบ่ผ่าขึ้นนอนคนนี้เขาใส่นอน
เอาไม่อยู่ดิ มันปีนแล้วเว้ย เอาไปเถอะ
เฮ้ยสุรสเสร็จป้าเป็นน้ำติดตัวนี่แม่
บ่ได้เลย คือกองนี่หนูซีบ่ได้
มีผู้ดูแลนำเด้
นี่ล่ะ
พอดีเหรอ
ดมมึงหอมคุณ โคกเดียวเลยนั่นล่ะ
อุ้ยกูบอกกับปูใส่ดวง
เอาเอาเอากระปูมาใส่ใส่จาก
ปูมาแกะแกะแกะ
เดี๋ยวอันนี้ตัดตรงเข้าไปก่อน
ปูใส่ตั้งทีหลังก็ได้ วางวางใส่กินลง
นี่ใส่
ใส่เนี้ยมันสิบ่พอกัน
หือ
บ่พออยู่มา
เหี่ยง
แมงบ่มันหลายอยู่เลย
กินหมดบ่
คนหลายเงี้ย
มีใส่หมูหุ้งไหมนี่ โอ้ย บ่ส่งเว้ย
เนี่ยบ่ส่ง
โอเค
หาแถวมันก็เอาอยู่เลยแถวนี้
ได้เฮ้ย
จับมันปี
สีสัน เออจะไปดู มันหุ้ยเลยป่ะ
ยอดมันเอาค่ะเอามาแบบไทยเรื่องเรื่อง
มือยังก็มึงซื้อเลยครับซื้อนี่
ลามปลาเฮา ก็สุกแล้วเนาะเฮาก็มาพักไว้ให้มันเย็นนะครับเนาะ เหลือ เหลือเขาเฮานะครับเนาะเขานี่อันนี้บักขลามเฮาเนาะครับเนาะเฮาเฮ็ดบักขลามครับ ในบ่องไม้ไผ่
โอ้ยครับ สภาพน้ำป่าของเรานะครับนะ
อันตรายมันนี้อันตราย
ไอ้ทวนทวน ทวนครับน้ำป่า
ลูกอยู่ในหนองบัวเนาะ
โอ้ยนี่ครับน้ำป่าของเรานะครับ
หางออกไปอีกเนี้ย
ไม่เขาหน่อย
เอาไปเนี่ยบ่
มาดูหน้าตั้ง
หางไปหุ่นเนี่ย
มามามาเขาเขาเขา
นั่งเอากันดวงนั่งกับคางเม็ด
นั่งขายเองขายสิขายถนัดเมื่อขายถนัด
มาเด้อพี่น้องมาเท่าเมื่อกี้เขาปลาครับกัน เขาปลาเขาปลาเขาปลาเขาโคกเขาโคกเขาโคก
ไล่สดเนี่ยล่ะไล่สดมาเบิ่งว่ามีสิมีคนเขามาเบิ่งบ่
บอยเขาทายกัน
โอ้ย
เออหลาปลาเหลืองครับ
เอาครับพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับพี่น้อง บรรยากาศกินข้าวปลาครับริมสระที่ไม้ที่เฮาอันนี้วันเหียเนาะพี่น้องเนาะ เฮาได้ปลาครับ
เสือกูบอ
นี่ครับมีส้มตำ
เราจะมาได้
มีส้มตำมี ปลาดุกย่างมีปลานิ่นเนาะครับปลานิ่นย่างแล้วก็หลามปลาหลามปลาดุกครับพี่น้อง กับทีมงานเฮานะครับเนาะอยู่ในป่าเนาะ โอ้เสียบๆนะกันครับบรรยากาศดีครับพี่น้องนี่ครับเมืองไทยบรรยากาศกินเขานะครับ โอ้สุดยอดครับพี่น้อง มาครับพี่น้องกินเขาวน้ำกันเนาะ เดี๋ยว ผมกับทีมงานก็ขออนุญาตกินเขาวกันนะครับเนาะกสิลากันด้วยบรรยากาศกินเขาวนะครับ พี่น้องเนาะ อ่าเบิ่งน้ำกันครับนี่ครับบรรยากาศ
ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาปดูยังไงเดี๋ยว
สุดยอด
เว้ย มันสุดยอด
สวัสดีคนดู
มันสุดยอด
สวัสดีสาม
เราใช่ป่ะ
โอ้มึงจ้ะ
เออ กูจะรอเกียร์ให้หมดรีบกูสิ
เซียนกุ้งครับ
ขอโทษได้ไร
จะได้เซียนกุ้งของศาสตร์อาหาร
จะได้ดูการซ่าเลยครับ
นี่จะมาดูการซ่าไม่อย่างไรอยู่พี่
กูสั่นเขาเลย
สวัสดีคนดู สามกว่าคนครับ
บ่าวเมียนครับ
สามกว่าคน
แซ่บๆครับ
สุดยอดมามากันครับ
กูบอกกี้ของเขา
ลามปลาลามปลาเสียบครับคุณว่า
ครับ
อะไรก็อะไรก็เสียนฟุกครับอะไรก็เสียนฟุก
น้ำเขา
สมหงสมหงแซ่บครับ
อะไรก็เบ้านู้ครับนี่ครับเด็กหัวปลาดุกครับโอ้
เดี๋ยวนะผมผมผม
คลิปหน้ามีน้อยสีลงต้นเองมา
จานปลูกไปหาพยาวันแล้วครับจานปลูกโอ้
เพิ่นกับ
กับเสียนกุ้งเสียนกุ้งก็นั่งห้างเดี๋ยวเสียนกุ้ง
ตัดต่อลงไม่ได้พี่น้องเบิ่งแล้ว ทางช่องเก่าแล้ว
ไปลุยครับ
โอ้ให้ลูกน้องเขาลุยไปสั่น
โอ้อันนี้ ยังก็อันอีสานมนต์กุบบ้านเฮาครับผม
หมุนกุ้งอีสานเนาะ
มนต์กุบอีสานบ้านเฮาครับผมโดยทีมงานหากินบ่พอป่าคือเก่า ป่าผุดต้นใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะโอ้
แต่ว่ากับมันเลยพี่น้องมันมัน
มันอยู่ครับ
เกี่ยงแล้วพี่น้องเกี่ยงแล้วแปลนหมดแล้วครับพี่น้อง
ป้าน้ำแกง
มาตายกินนั่นไหน
มาแต่บ่ได้บ่ครับ
ลงมาแต่บ่ได้ดอก